สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ วันนี้นะคะเมย์มีรถเก๋งนะคะสามคันเลยเนาะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะไม่ว่าจะเป็นรถกระบะนะคะ หรือว่าจะเป็นรถ เอส ยู วี นะคะ รถเก๋งนะคะ อยากดาวน์อยากผ่อนกันเท่าไหร่นะคะ ก็สามารถทักเข้ามานะคะ สอบถามเข้ามากันได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไรเนาะอยากดาวน์อยากผ่อนกันเท่าไหร่นะคะ ก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ รับรองนะคะ ทักมาหาเราไม่มีผิดหวังแน่นอน ได้กลับไปกันทุกคนเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจเนาะก่อนจะไปดูรถกันนะคะ เดี๋ยวไปฝากช่องทางการติดต่อสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ เบอร์แรกเลย ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า หก หก หนึ่ง เจ็ด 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 เก้า นะคะ ไอ ดี Line นะคะ S I S I N C H A I ค่ะตามด้วยเลขสอง สินชัยสอง สาขาขอนแก่นของเรานะคะ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ของเราเข้ามาก็ได้นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ หรือว่านะคะวิ่งอยู่บนหน้าจอก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรนะคะ ไอ ดี Line นะคะ หรือว่านะคะจะสแกน คิว อาร์ ทางหนึ่งนะคะ ฝากเบอร์ตามด้วยชื่อและรถที่ลูกค้าต้องการแจ้งมาทาง inbox ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราตอบกลับไปนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจไม่ว่าจะเป็นรถกระบะแคปสี่ประตู หรือว่าจะเป็นรถเก๋งนะคะ อยากได้เป็นแบบไหนนะคะอีโคคาร์นะคะ เป็นรถกระบะเล็กๆนะคะ ประหยัดประหยัดนะคะ หรือว่าจะเป็นรถเก๋งนะคะ ประหยัดประหยัดก็วันนี้จัดให้พิเศษกันไปเลยเนาะเราไปดูรถคันแรกกันเลยนะคะ สำหรับรถคันแรกของเราวันนี้นะคะ เป็น Mitsubishi Attrage นะคะ ตัวนี้นะคะปี สองพันสิบหก ปี สองพันสิบหก ค่ะสำหรับตัวนี้บอกเลยสวยมากนะคะ หน้าใหม่ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ใครสนใจก็ สามารถนะคะแคปรูปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยสำหรับ Mitsubishi Attrage คันนี้ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ซีซี เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ปี สองพันสิบหก ราคานะคะจับต้องได้แตะต้องได้เลย เราบอกเลยราคารถพิเศษกันไปเลยนะคะ ผ่อนยาวถึง แปดสิบสี่ งวดอีกด้วยนะคะ เราไปดูระบบฟังก์ชันภายในรถกันก่อนเนาะสำหรับภายในรถนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าสภาพเบาะ ยังวิ่งมาน้อยมากนะคะ ตัวนี้ปี สองพันสิบหก สำหรับนะคะฟังก์ชันตัวนี้นะคะรองรับวิทยุ เอ็ม พี สาม อะไรได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบหก ค่ะ ประหยัดสุดๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นประหยัดน้ำมันหรือว่านะคะ อยากดาวอยากผ่อนถูกๆนะคะ ผ่อนสบายๆก็ได้เลยสำหรับคันนี้ผ่อนอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาทเองนะคะ หก ปี เจ็ดสิบสอง งวดนะคะสำหรับ Mitsubishi Attrage คันนี้ปี สองพันสิบหก เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ซีซี ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้ราคา อยู่ หก หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ สองแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ผ่อนอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย กว่าบาท หก ปี เจ็ดสิบสอง งวด หรือว่าอยากผ่อนยาวถูกกว่านี้นะคะ อยากผ่อนยาวกว่านี้ ผ่อนถูกกว่านี้เราก็จัดให้ไปอีกนะคะ แปดสิบสี่ งวดอยู่ที่ สี่พัน กว่าบาทเองนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากได้รถเก๋งสวยๆ ถูกๆนะคะ ก็แคปรูปมาได้เลยสำหรับ Mitsubishi Attrage คันนี้นะคะ อยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือวิดีโอนะคะ ก็ทักเข้ามานะคะ แคปรูปส่งเข้า inbox หาแอดมินเราได้เลยนะคะสำหรับ Mitsubishi Attrage แคปรูปส่งเข้า inbox หาแอดมินเราได้เลย เราไปดูคันที่สองนะคะ สำหรับคันที่สองนะคะเป็น Honda นะคะสำหรับตัวนี้เป็น Honda City นะคะสำหรับตัวนี้เป็นตัว เอส วี นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะสำหรับใครสนใจตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ เข้ามาใหม่นะคะสำหรับตัวนี้เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ สวยมากนะคะ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์หลังนะคะ เซ็นเซอร์หลังนะคะล้อแม็กนะคะ ตัวนี้ล้อแม็กอย่างหล่อเลยนะคะ ใส่ล้อแม็กมาให้ครบชุดเลยนะคะสำหรับตัวนี้และที่สำคัญราคาพิเศษจริงๆนะคะรถเพิ่งเข้ามาราคาพิเศษนะคะ ราคาหน้าเต็นท์เราขายกันอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท วันนี้ลดราคาพิเศษนะคะ ให้ไปเลย สองหมื่น บาท เฉพาะไลฟ์สดนี้นะคะสำหรับใครสนใจก็รีบๆทักกันมาเลยได้ราคาพิเศษลดไปเลย สองหมื่น บาทนะคะ จากปกติ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลดเหลือ เก้าพันเก้าร้อย บาท ปี สองพันสิบสอง เกียร์ออโต้ค่ะสำหรับตัวนี้เราบอกบอกเลยนะคะ สวยมาก บอกเลยสวยมากจริงๆค่ะ ระบบฟังก์ชันอะไรนะคะ คุ้มค่าสวยมาก ตัวนี้พวงมาลัย multifunction ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้กระจกปรับไฟฟ้านะคะ เป็นเกียร์ออโต้เบาะหนัง เบาะหนังสีดำนะคะสำหรับตัวนี้ นี่เลยนะคะ ใครสนใจก็แคปรูปแคปหน้าจอสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดการดาวน์การผ่อนนะคะ สอบถามเข้ามากันได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้เบาะหนังสีดำอย่างดีเลยนะคะ สำหรับ Honda City คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ซีซี เป็นเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสอง ราคาลดพิเศษเหลือเพียง สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ สวยและถูกต้องที่นี่เลยสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราล้อแม็กด้วยนะคะ คุ้มค่าจริงๆ ผ่อนอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย กว่าบาท หก ปี เจ็ดสิบสอง งวด หรือว่าอยากผ่อนยาว แปดสิบสี่ งวด เราก็จัดให้นะคะ แคปรูปเลย Honda City เพิ่งเข้ามาสดๆ ร้อนๆ ใครใครที่นะคะสนใจก็สามารถแคปรูปแคปหน้าจอเลยนะคะ ใครจองก่อนให้สิทธิ์คนนั้นก่อนไปเลยนะคะสำหรับคันที่สามของเราเป็นนิสสันมาร์ชนะคะนิสสันมาร์ชตัวนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง Eco Car นะคะสำหรับใครสนใจอยากได้รถเก๋งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ อยากได้รถเก๋งไปวิ่งใช้งานนะคะ อยากให้ลูกไปลง เรียนนี้นะคะเหมาะเลยนะคะธุรกิจ ตัวนี้กว้างมากเลยนะคะจะเล็กแต่ว่าตัวนี้เล็กแต่ บอกเลยนะคะการใช้งานของเขาคุ้มค่ามากๆตัวนี้ห้าประตูด้วยสำหรับนิสสันมาร์ชเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ปี สองพันสิบแปด ตัวนี้ปี สองพันสิบแปด นะคะเป็นเกียร์ออโต้เป็นเกียร์ออโต้นะคะสำหรับตัวนี้สวยมากคุ้มค่าจริงๆบอกเลยตัวนี้นะคะอะไรแท้อะไรเดิม ทุกจุดเลยนะคะ เข้ามาดูเข้ามาทดลองขับกันได้ที่เต็นท์เลยเปิดให้บริการทุกวันนะคะตัวนี้เบาะด้านหลังสามารถพับได้บรรทุกของได้เยอะเลยนะคะสำหรับตัวนี้ ปี สองพันสิบแปด ค่ะราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะผ่อนอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท หก ปี เจ็ดสิบสอง งวดหรือว่าอยากผ่อนยาว แปดสิบสี่ งวดอยู่ที่ ห้าพัน ต้นๆเองนะคะสำหรับตัวนี้กระจกปรับไฟฟ้าตัวนี้สามารถนะคะรองรับ เอ็ม พี สาม วิทยุบลูทูธอะไรได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้ แอร์แบ็กคู่หน้านะคะถุงลมนิรภัยคู่หน้าเป็นเบาะกำมะหยี่อย่างดีเลยนะคะสภาพยังใหม่ๆเลขไมล์วิ่งอยู่ที่ สองหมื่น กว่ากิโลค่ะ สองหมื่น กว่ากิโลเมตรเองนะคะและที่สำคัญบอกเลยอะไรแท้อะไรเดิมทุกจุดเลยคันนี้ได้ไปเหมือนได้รถใหม่เลยนะคะสำหรับอยากได้รถเก๋งเล็กๆนะคะรถเก๋งอีโคคาร์ประหยัดประหยัดนะคะและผ่อนถูกๆนะคะคันนี้ห้ามพลาดเลยผ่อนอยู่ที่ ห้าพัน ต้นๆเองนะคะใครสนใจก็แคปรูปเลยค่ะส่งเข้าหาแอดมินเราได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะสำหรับใครสนใจเป็นรุ่นอื่นๆก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเข้ามากันได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งนะคะหรือรถกระบะแคปหรือว่าจะเป็นรถ เอส ยู วี อยากได้รถกระบะตอนเดียวไปวิ่งใช้งานก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะรับรองนะคะเข้ามาหาเราไม่มีผิดหวังแน่นอนสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะสำหรับนะคะช่องทางการติดต่อนะคะเบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า หก หก หนึ่ง เจ็ด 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 เก้า นะคะวิ่งอยู่บนหน้าจอเลยนะคะหรือง่ายๆนะคะฝากเบอร์ตามด้วยชื่อและรถที่ลูกค้าต้องการแจ้งมาทาง inbox ได้เลยเดี๋ยวแอดมินเราติดต่อกลับไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะเมย์ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ